สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอดีตขวัญใจชาวไทยอุ้ยอ้าย อัครณีจำใจเป็นนางงามตู้กระจกย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อนอุ้ยอ้าย อัครณีแดงใสหรือชฎาธรแดงใสได้ชื่อว่าเป็นนางแบบระดับแนวหน้าของเมืองไทยชื่อเสียงเงินทองประดังเข้ามาหาเธอไม่ขาดสายจากวันนั้นถึงวันนี้อุ้ยอ้าย อัครณีได้ผ่านมรสุมชีวิตมานับไม่ถ้วนทั้งตกงานถูกเพื่อนยกเขาเป็นพนักงานร้านอาหารแม่บ้านห้างสรรพสินค้าเป็นต้นเรียกว่าชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจนมาถึงจุดดิ่งสุดกับอาชีพหมอนวดโดยเจ้าตัวเผยว่าฉันแจ้งเกิดในวงการบันเทิงเมื่อทำงานเป็นนางแบบให้งานเปิดตัวเครื่องสำอางถือว่างานประสบความสำเร็จอย่างสูงเวลานั้นฉันมีทั้งชื่อเสียงและเงินทองมีเงินเก็บในธนาคารเป็นล้านแต่ไม่รู้จักเก็บตังค์อยากจะซื้ออะไรก็ซื้ออยากกินอะไรก็กินเที่ยวเยอะแถมยังเลิกกับแฟนที่ดีแสนดีแล้วไปคบกับดาวร้ายชื่อดังช่วงนี้เองที่ฉันหมดตังค์ไปเยอะมากเพราะความที่รักแฟนก็มีแต่ให้เขาตลอดจนแฟนนอกใจไปมีคนอื่นจึงตัดสินใจเลิกกับเขาพอกลับไปหาแฟนเก่าเขาก็ไม่ยอมคืนดีด้วยในช่วงที่งานในวงการบันเทิงไปได้สวยชีวิตส่วนตัวกลับเริ่มดิ่งลงเรื่อยๆฉันหารายได้พิเศษด้วยการรับจ้างกินข้าวกับนักธุรกิจและนักการเมืองชื่อดังหลายคนบางเวลาก็มีเสี่ยคอยส่งตังค์ให้ใช้ลูกค้าบางคนดูออกว่าฉันฝืนใจทำงานนี้ถึงกับเอ่ยปากว่าดูเธอไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะฉันก็ได้แต่คิดในใจว่าใครจะมีความสุขกับการขายตัวแบบนี้หลายครั้งฉันต้องไปแอบร้องอยู่คนเดียวทำงานนี้ไปได้พักใหญ่ลูกค้าเริ่มน้อยลงจึงมีคนแนะนำให้ฉันเปลี่ยนไปทำงานนั่งตู้ซึ่งแย่กว่าตอนแรกเสียอีกเพราะต้องไปนั่งตากหน้าอยู่ในตู้รอให้ลูกค้าเลือกขณะที่งานแรกมีคนโทรมาบอกว่าให้ไปพบลูกค้าที่ไหนจึงไม่อึดอัดเท่ากับงานนี้ตอนนั้นฉันอายุ 30 กว่าแล้วแต่ต้องมาทำงานนี้เป็นความรู้สึกที่สุดแสนจะทานทนที่แย่ยิ่งกว่านั้นคือบางวันเจอลูกค้าที่เป็นเพื่อนของแฟนเก่าตอนแรกฉันจำเขาไม่ได้พอฉันเดินเข้าไปสวัสดีผู้ชายคนนั้นก็ทักว่าอ้าวเป็นยังไงบ้างล่ะเมื่อจำเขาได้ฉันชาไปทั้งตัวรีบเดินหนีโดยไม่ร่ำลาอะไรทั้งนั้นลูกค้าบางรายโยนตังมาให้ 2,000 แล้วบอกว่า 2,000 ก็รู้แล้วว่าอุ้ยอ้ายเป็นยังไงฉันชาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้การทำงานแบบนี้ไม่ได้ช่วยให้ฉันมีชีวิตที่สุขสบายเลยแต่เพราะไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรจึงจำต้องทนทำงานนี้ต่อไปบางวันถึงขั้นไม่มีตังกินข้าวต้องไปขอเซ็นกับร้านข้าวแกงแถวบ้านไว้ก่อนจะไปยืมตังเพื่อนบ้านก็ถูกปิดประตูใส่หน้าทั้งที่เวลาเขาไม่มียังมายืมเราได้วันใหม่ขอลิขิตเองท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก newsheadline.info ขอบคุณครับ